จากบันทึกของหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุล และคำบอกเล่าจากหม่อมศรีพรหมากฤดากร และหนังสือเหตุการณ์ต้นรัชกาลที่ 6 นะครับ ประมวลเหตุการณ์ในวันเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 5 ได้โดยลำดับดังต่อไปนี้นะครับ จากเหตุการณ์ข้างพระแท่นบรรทมในวันสวรรคตของรัชกาลที่ 5 ดังที่ทราบว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระประชวรเรื่อยมาจนกระทั่งพระอาการมิสู้ดีนัก เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ถึงกับหายพระทัยดังยาวๆ และหายพระทัยทางพระโอษฐ์แรงๆ สังเกตดูพระเนตรไม่จับใครเสียแล้ว ลืมพระเนตรคว้างอยู่อย่างนั้นเอง แต่พระกันยังได้ยิน สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีทรงกราบทูลว่าทรงเสวยน้ำยังเพคะ พระเจ้าอยู่หัวก็ยังทรงพยักหน้ารับได้และกราบทูลว่าจะถวายพระโอสถแก้พระสอแห้งของพระองค์เจ้าสายนะเพคะ พระเจ้าอยู่หัวก็ยังรับสั่งว่า และพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงยกพระหัตถ์ขวาและซ้ายที่สั่นขึ้นเช็ดน้ำพระเนตรของพระองค์เองคล้ายทรงพระกันแสง และพระนางเจ้าสุขุมานมารสีก็ใช้ผ้าขึ้นมาซับน้ำพระเนตรถวายส่วนสมเด็จพระนางเจ้าสวภาส่วนสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาประทับอยู่ปลายพระแท่นถวายงานนวดอยู่มิคลาย ตั้งแต่เวลานี้ต่อไปหมอฝรั่งนั่งคอยจับชีพจรตรวจพระอาการผลัดเปลี่ยนกันจากนั้นการหายพระทัยของพระองค์ก็ค่อยๆเบาลงทุกทีพระอาการกระวนกระวายอย่างหนึ่งอย่างใดก็ไม่มีเลยยังคงบรรทมหลับอยู่อย่างเดิมสักพักหมอจึงทูลกับเจ้านายทุกพระองค์ว่า เสด็จสวรรคตเสียแล้ว เจ้านายพระราชโอรสพระราชธิดาทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในสนมเจ้าจอมที่เฝ้าอยู่ตามเฉลียงบันไดพื้นพระที่นั่งต่างก็แย่งกันกรูเข้าไปดูร่างพระบรมศพแล้วก็พากันก้มลง ถวายบังคม และทิ้งตัวลงกับพื้นร้องไห้คร่ำครวญอยู่ระงมเซ็งแซ่โดยเฉพาะพระราชธิดาที่ทอดกายนอนกันแสงเป็นลมกันยกใหญ่ณเวลานั้นประดุจต้นไม้ใหญ่ที่ถูกลมพายุพัดต้นและกิ่งก้านหักลานราบ สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีก็ทรงพระประชวรพระวายโยหรือเป็นลมมีอาการชักกระตุกตามมาและหมดสติหมอต้องรีบถวายยาฉีดจากนั้นพนักงานได้ทูลเชิญขึ้นบนพระเก้าอี้แล้วหามกลับพระตำหนักสวนสี่ฤดู สำหรับสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาก็ทรงพระประชวรพระวายโยล้มลงพระกันแสงยกใหญ่มิได้สติข้าหลวงต้องเชิญขึ้นพระเก้าอี้หามกลับตำหนักสวนหงส์เห็นจะมีแต่พระนางเจ้าสุขุมานมารสีที่ยังทรงคุมพระสติได้แต่ยังพระกันแสงนั่งเป็นประธานอยู่ปลายพระแท่นบรรทม เจ้าจอมมารดาชุ่มและพระธิดาทั้งสองฟุบลงกับพื้นร้องไห้เสียงระงม เจ้าจอมเอิบคนโปรดมาอยู่ข้างพระแท่นเบื้องขวาของพระบรมศพ พระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ก็ส่งพระกันแสงประทับราบเกาะพระแท่นจับพระหัตถ์พระเจ้าอยู่หัวโดยตลอด ในเวลานั้นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมพระภานุพันธ์เสด็จ สมเด็จเชิญเสด็จสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธให้เสด็จกลับลงไปชั้นล่างประทับที่ห้องแปะตงพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายหน้าโดยมีเสนาบดีผู้ใหญ่ องคมนตรีข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยรอเฝ้ารับเสด็จอยู่ณที่นั้น จากนั้นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมพระภานุพันธ์ยุคนทรงคุกพระชง ลงกราบถวายบังคมแทบพระบาทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธอัญเชิญขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ต่อไป เช้าวันต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาทรงหายจากพระอาการประชวรพระวายโยแล้วเสด็จพระราชดำเนินมาประทับเป็นประธานในการถวายน้ำสงพระบรมศพเป็นส่วนของฝ่ายใน นี่คือเหตุการณ์วันเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งแผ่นดินจะว่างเว้นพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้นะครับบรรดาข้าราชการฝ่ายหน้าจึงกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธขึ้นครองราชสมบัติเป็นในหลวงรัชกาลที่ 6 ในวันเดียวกันนะครับ